ทริปชวนชิลกับ 5 จุดเด่นที่ไม่ธรรมดาของดินสอรีสอร์ทจังหวัดภูเก็ต เริ่มจากที่พักแห่งนี้ห้องพักเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันเท่านั้น แต่วิวที่ทุกคนได้เห็นออกมาจากนอกหน้าต่างหรือริมระเบียง มีมูลค่าถึงหลักล้านอย่างไม่น่าเชื่อ อีกทั้งยังห้องพักตกแต่งโดยสไตล์โทนไม้แบบมินิมอล โอบล้อมด้วยธรรมชาติอันเขียวขจี ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและร่มรื่น ถ่ายรูปมุมไหนได้รูปสวยปังออกมาทุกมุมอย่างแน่นอน เตียงนอนนุ่มสบาย กระโดดลงเตียงนั้นถึงกับจมหายลงไป หลับสบายฝันดีตลอดทั้งคืน ไม่อยากตื่นมาทานอาหารตอนเช้าเลยก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน อยากให้ทุกคนนั้นได้มาลองสัมผัสด้วยตาตัวเองจริงๆ และที่พักแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในหาดป่าตอง หาดชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตที่ทุกคนต้องนึกถึงเป็นอันดับแรก อีกทั้งยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งมากมายค่ะ